Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เพื่อนญี่ปุ่นและสามีฝรั่ง เขาจะพามาม่าวันออกไปเที่ยวข้างนอกค่ะ เพื่อนญี่ปุ่นคนนี้เขาชื่อยูกิค่ะ เขาแต่งงานกับคอลินมาได้ ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะ มาม่าวันรู้จักยูกิเมื่อตอนที่เราไปเรียนภาษาอังกฤษกันค่ะที่ Milton Keynes College ยูกิและคอลินมีลูกหนึ่งคนค่ะ คือลูกสาวคนเดียว มาม่าวันพยายามจะจัดทำเรื่องเยี่ยมบ้านมาดามอังกฤษนะคะ แล้วก็มาม่าวันก็เคยถามว่าอยากไปเยี่ยมบ้านยูกิ แต่เขาเพิ่งจะซื้อบ้านใหม่ และก็มีการตกแต่งทุบตรงโน้นตกแต่งตรงนี้ ซึ่งเขายังไม่พร้อมค่ะ ที่จะให้เราไปเยี่ยมบ้านเขาขณะนี้นะคะ ขณะนี้เราได้มาถึงแล้วนะคะ Rusden Town Rusden Town ก็ใหญ่พอๆกับที่แถวบ้านมาม่าวันคือที่ Milton Keynes เพื่อนๆ มาดูกันเถอะค่ะว่าทะเลสาบสวยงาม วันนี้อากาศดีด้วยค่ะ เรามาดูกันเถอะค่ะ คำว่า Lakes ก็คือทะเลสาบนั่นเองค่ะ เลคตรงนี้ก็จะเป็นที่สวยงามมากๆ แล้วก็จะเป็นจุดขายของที่ Rusden Town เนี่ยค่ะ มาม่าวันก็เหมือนทุกคนนั่นแหละค่ะ ไหนๆมาถึงแล้วเนี่ย ก็อยากจะถ่ายรูปเก็บเอาไว้ดูเอง สวยๆค่ะ ถ่ายกับเพื่อนด้วย เพื่อนๆคะเขาใจดีมากกำลังจะพามาม่าวันไปทานอาหารกัน เราไปดูกันเถอะค่ะ อาหารจะมีอะไรบ้าง ก็คือที่รู้ๆกันก็คือเราไม่สามารถถ่ายให้เห็นเยอะแยะได้เลย เพราะว่าเราต้องกฎชุมชนก็คือถ่ายหน้าคนก็ไม่ค่อยได้อะเนาะ ร้านนี้ดีมากเขาได้วิวเอ่อทะเลสาบเต็มๆสวยๆค่ะ คืออาหารที่เราสั่งเนี่ยเราไม่สามารถจะทานกันหมดได้อะค่ะ มาม่าวันกับยูกิก็สั่งมาสองอย่างก็เลยมาแชร์ด้วยกันนะคะ ส่วนเอ่อหนุ่มอังกฤษเขาก็ทานเบอร์เกอร์ค่ะ และแล้วเราก็ทานกันเสร็จแล้วนะคะ เรากำลังจะออกจากร้านอาหารค่ะ เพื่อนๆเขากำลังจะพามาม่าวันไปทานของหวานนะคะ แต่มาม่าวันขอเก็บเป็นภาคสอง เป็น อี พี สองนะคะ แต่มาม่าวันจะโชว์ถนนที่ไปบ้านเขาค่ะ แต่เราไม่ได้ถ่ายบ้านเขานะคะ เพราะเขายังไม่พร้อมค่ะ เพื่อนๆเขากำลังพามาม่าวันไปดูบ้านเขา แต่เราแต่เขายังไม่พร้อมให้เราถ่ายนะคะ ดูถนนหนทางไปบ้านเขาก่อนเลยค่ะ Rushden Town เพื่อนๆคะ ขอขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจ แล้วก็ขอขอบคุณที่เอ่อรับชมนะคะ อันนี้คือภาคหนึ่งนะคะ เราเจอกันภาคสองค่ะ เอาละเพื่อนๆ ตอนนี้ก็ภาคหนึ่งก็จบไปแล้วเนาะ เรารอพบกันภาคสองนะคะ
อันนี้เพื่อนกันค่ะ อันนี้ชื่อยูกิเอ่อแล้วสามีชื่อคอลีน